สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ เรื่องสัปดาห์แห่งความผันผวนนะคุณไหม
ครับผม โอ้สุดยอดครับผมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีอะไรผันผวนบ้างครับเนี่ย
เอ่อทุกตัวเลยครับผม
ทุกตัวเลยนะครับ อืม
เลือดสาดครับ
อืม
อืมฮึ
นะครับ มีสถานการณ์ อ่า รัสเซียเขาเปิดสงครามนะครับ แล้วก็ อื่นๆอีกมากมายที่ทำให้ตลาดผันผวนนะครับ
ใช่ครับผมอืม
ระมัดระวังหน่อยนะครับ ว่าพอร์ต พอร์ตที่มี leverage ก็ระวังหน่อยนะครับ อืม
อืมใช่ครับผม
มา
อ่ะ
เริ่มตลาดหุ้นเลยนะครับ
ครับผมมาดูตลาดหุ้นของไทยก่อนเลยครับ มาเริ่มจากมังกี้นะครับมังกี้ก็เป็นตลาดปิดนะครับผมที่พอร์ตเจ็ดนะครับผม ก็ ตลาดปิดก็ดูว่าไม่มีการซื้อขายนะครับผมแต่ถ้ามีตัวออกก็จะออก อันนี้เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพอร์ตเจ็ด ครับผมไม่มีตัวไหน ก็ยังอยู่ครบทุกตัว อ่าฮะ ส่วนพอร์ตสาม ตัวนี้มีออกไปตัวนะคุณตั้งนะ พอร์ตสามของผมยังอยู่ ครับผม แล้วก็จะมีออกไปตัว B สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม ออก B ไปตัวนี้ ในพอร์ตสาม SET สองร้อย อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ อ่าสตรีมมิ่งนะคุณตั้ง อืม อ่า อ่ะ มา ของสตรีมมิ่งอ่าของพอร์ตเจ็ด นะครับ อ่า
อ่ะ มาแล้วครับ
มาแล้วนะครับผมอ่าครับผมสตรีมมิ่งของพอร์ตเจ็ดอ่าผมพามาดูส่วนนี้ก็ ยังมีกันอยู่ครบ ทุกตัวนะครับผม ก็แดงเดือดเลยครับผมตอนนี้ มีบวกอยู่สองตัว นะฮะเราก็ไม่ได้ทำอะไรไปนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่พอร์ตสามพอร์ตสาม เราขาย B ไปตัวนึงก็จะเหลือ อยู่เก้าเลยนะตั้งอือฮึแต่ทั้งหมดอันนี้ก็ แดงอยู่เหมือนกันทั้งหมดเลย มีเท่าแก่น้อยเหลืออยู่ตัวเดียวที่เขียว อ่าลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ของสตรีมมิ่ง นะฮะ อ่ะมาดู transaction ที่เกิดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งอือสัปดาห์ที่ผ่านมา นี่เลยครับผม
มาแล้วครับ
พอร์ตอ่าพอร์ตเจ็ดนะครับ มาดูแล้วพอร์ตเจ็ดเราไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีซื้อขายจริงๆนะครับผมตัวนี้ ส่วนพอร์ตสาม ที่เราขาย B ไป พอร์ตสาม ขาย B ไปก็โอเคมีขาดทุนไปนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ อืม รู้สึกว่าขายปุ๊บแล้วก็ขึ้นต่อนะคุณตั้ม
อืม นั่นน่ะสิ แหม ไหนเสียสละนี่นะ
<laughs> เป็นธรรมชาติ <laughs> ครับผมโอเคของมังกี้ก็ มีตัวเดียวที่ขายออกไปคือ B เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมอ่ะมาดู เค ที ครับผมเป็นยังไง
ครับ เค ที นะครับ
ครับ
เค ที ตอนนี้ เค ที นะครับ มา เค ที ตลาดเปิดนะครับ ยังคงตลาดเปิดอยู่ด้านบนนี้นะครับ Market เปิด
ครับ อืม
ก็ถ้ามีที่ว่างก็ซื้อหุ้นได้นะครับ สุภาลัยยังอยู่ ทิสโก้ เอ ดับเบิลยู ซี สผ แบงก์กรุงเทพนะครับ ไอ วี แอล สิริ อยู่นะครับ มี จี พี เอส ซี นี่ออกไปตัวหนึ่งนะครับ ได้ออกตัวหนึ่ง ผมไป ผมไปหลงวันพฤหัสนึกว่าเป็นวันสุดท้าย เลยส่ง สัญญาณเบิลไป
อืม
แต่ก็ออก จี พี เอส ซี นะครับ ขาดทุนออกมา แล้วก็เข้า เอ โอ ที แทนเข้าไปนะครับ
อ่าครับผม
ส่วนพอร์ต SET สองร้อย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แหม ธนบุรีนี่ขึ้นดีจัง
อืม
โรงพยาบาลไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะครับ เป็นสัปดาห์ที่หุ้น ผันผวนมากเลยนะครับ ก็ weekly ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ
ครับ
อ่า เป็นตามนี้เลย ก็มีเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวหุ้นแค่ตัวเดียวนะครับ
ครับ
คือ จี พี เอส ซี นะครับ มา ผมพาดู รายการนะครับ พอร์ต เจ็ด SET ร้อย นะครับ มี buy เอ โอ ที เข้ามานะครับ sell
อ่า
จี พี เอส ซี อันนี้จะเป็นวันพฤหัสนะ พอดีผมทำผิดนะครับ ต้องเป็นวันศุกร์ แต่ตัวหุ้นไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มีปันผลของจีพีเอส
ครับ
ซี เข้ามานะครับ ส่วนพอร์ต SET สองร้อย นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ SET สองร้อย ไม่ได้เปลี่ยนหุ้นอะไรเลยนะครับ อืม มา ผมพามาดูวันนี้เป็น eFin นะครับ eFin พอเดี๋ยวนะ กดยังไงล่ะเนี่ยอ๋อ
พอร์ตเจ็ด
Portfolio SET ร้อย นะครับ อ่าหน้าตาอย่างนี้นะครับ
อ่า
เอ โอ ที เข้ามาแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ จี พี เอสซีขายไปแล้วนะครับ
อืม
SET สองร้อย ตามนี้นะครับ อืม แม่สบาย
ไม่
จะรอดไหมเนี่ยครับ สบายจริงๆนะ
อืม
รอดไหมคุณใหม่
โอ้โห ยัง แต่ตอนนี้ SET SET ลงมาต่ำกว่าพันเจ็ดแล้วนะคุณภาคเนาะ
โอ้เนาะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
อืม
อืม ก็มาหุ้นไทยก็ <laughs> เป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากนะครับ อืม
ใช่ครับผมอืม สัปดาห์ที่ผ่านมา อ่ะเราเรามาดูสัปดาห์ที่ผ่านมาของ crypto ดูบ้างนะคุณตั้ง
มา crypto นะครับ คริปโต
อ่าฮะ
สามสิบ ริบบอนนี้เรามองภาพรวมตลาดนะครับ เหรียญ
อืม
หลักๆ สามสิบ เหรียญเลยนะครับ ก็ บอกได้ว่าเริ่มฟื้นนะครับคุณไหม
เริ่มฟื้นเริ่มฟื้น
โอ้ยวันก่อนแหมใจคอไม่ดีเลยคุณไหม คุณไหมช้อนไหมเนี่ย
อ่า โอ้ นิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยนะครับ ซื้อแดงขายแดงนะครับ
แต่แต่ แต่บางตัวก็เลือดโชคครับ
<laughs> นะครับ แหม ยากเย็นไม่ใช่เล่นนะครับ ตัว
<laughs> นี่เห็นไหมครับ
ทุกตลาดเลย ทุกตลาดเลยนะครับ บี ที ซี นะครับ
อืม
แดงไปเรียบร้อยนะครับ อืม
แรงมาแล้วก็ฟื้นหน่อย
ก็เนี่ยคุณใหม่นั่งรอรีวิสิตตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ครับผม
สวยจังครับ สวยจัง ถ้าถ้าขึ้นรอบนี้จริงๆก็ ดีใจด้วยนะครับเนี่ย
สวยมาก
สวยมากนะครับ
อ่าฮะ
อืม
อืม
นี่ต้องใจเย็นๆอย่างคุณใหม่นี่ครับ อืม ใช่ไหม
อ่า แต่แนวแนวบนจะมีแนวแนวกดใหม่แล้วนะคุณตั้งนะ
เออ
อืม
อืม ก็ครับ ใช่ครับ ใช่ ตี ตี ตีได้ใหม่อีกเส้นหนึ่งละ ใช่ ก็ ก็ตีได้ทุกวันนะเนาะคุณใหม่นะ เออ อยากซื้อก็
ครับผม
อยากซื้อก็ซื้อไปเลยนะคุณใหม่นะ
<laughs> อย่าไปคิดมากครับผม
<laughs> สลิปยังไม่เขียวนะครับ แต่ก็ถ้าใครอยากซื้อก็เป็นของสะสมก็แล้วแต่นะครับ
อืม
อ่า อีเธเรียมนะครับ ก็ยังไม่เขียวนะครับ
อ่าฮะ
ตลาดไม่ค่อยดีนะครับ ผมพาดูตัวทองนะครับ
ทองทองนี่โอ้โห
อืม
แหม
ผันผวนนะครับ ผันผวนจริงๆนะครับ
โอ้โหแท่งนี้แน่นอนเลยนะ
แท่งนี้ โอ้โห แท่งประหารเลยครับคุณใหม่
แท่งนี้ แท่งประกาศสงครามเลยนะคุณตั้ง
<laughs> เหรอ <laughs> เอ๊ะ
<laughs>
ทำไมเราไม่ได้ลบด้วย ทำไมเราโดนไปด้วยเลย
อืมขึ้นแล้วก็ลงเลยนะอืม
อืมอืมครับ ใครใช้เลเวอเรจระวังหน่อยนะครับ เหรียญครับ ยังอยู่ในแดน
แน่
ไม่ ยัง ยังไม่ใช่เวลาเข้านะครับ
ก็ยัง ยังอ่ายังลบอยู่นะอ่า
ช้อนไหมคุณไหม
ยังครับยังครับ
ยังนะครับ ขอบคุณครับ อืม
อืม
มา หุ้นอเมริกานะครับ ขอฉายเป็น weekly เลยนะครับ
นี่
เมื่อคืน เมื่อคืนวันศุกร์นี้ก็ขึ้นมาแบบ ตกใจนะครับตกใจ
rebound ขึ้นมาใช่
เอาซะตกใจเลยนะครับ อืม
อืม
ถ้าเป็น daily หน้าตานี้นะครับ อืม บาร์นี้ บาร์นี้ สามเปอร์เซ็นต์ อืม NASDAQ นะครับ อืม
อืม ลองไหมคุณตั้ง
ไม่ทำอะไรเลยคุณไหม นั่งดูเขาอยู่ข้างเวที
อืม
อืม
รอรอมาอีกทีนะคุณตั้งนะผมก็ยังว่านะก็ยังอยู่ในขาลงอยู่นะ
<laughs> ขาลงก็ short เขาคุณไหม <laughs> ใช่ไหม
เอ๊ะดูดิอืม
นะ
อ่ะดู SET SET ไทยดิ SET ไทยครับผม
อ่า SET ไทยเป็นด้านหน้าตานี้นะครับ
นี่
อืม นะ อยู่ได้นะ
ก็ยังอยู่ได้นะคุณตั้งนะผมว่า
นะอยู่ได้นะ ไม่มีปัญหา
เออ
ตลาดนะไม่มีปัญหาแล้วครับ
ไม่ขี้เหร่นะ
มีแต่เราแล้วครับ
ครับผม
อืม
อืม
อืม ได้งี้ก็สวยนะ ก็เพียงแต่ว่ามีผันผวนบ้างนะครับ
อืมเขาก็ไม่ได้ลงมากนะอ่าฮะ
อืมอืมก็ไม่ไม่แย่ครับ
ใช่ได้ใช่ได้ ครับ
นะ ก็เป็น เป็นสัปดาห์ที่ยากเย็นทีเดียวนะครับ สำหรับการเทรดระยะสั้นนะครับ อืม
ใช่ครับผม
ทั้งคริปโตทอง
มันมี
หุ้นเนาะ
อ่าฮะ
หุ้นไทย หุ้น ยู เอสก็ผันผวนหมดเลยนะครับ
ใช่
อืม
ใช่ครับผมอืมแต่ถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม
อ่า ใช่ใช่ ก็ยึด system ให้ดีนะครับจะใช้
ผันผวน
system ไหนหรือใช้
ครับผม
จะใช้ value ใช้วิชา วิชาไหนก็ได้ ก็นิ่งๆไว้ ไปซื้อขายบ่อยๆ ผม ผมว่าปรับประสบการณ์แล้วไม่ค่อยดีนะครับ
อ่าใช่ครับผมไปตกใจตามตลาดนะตกใจตามตลาดนะคุณตั้ง่นะ
ใช ใช่ครับ
ปล่อยซะล่าตกใจ
อืม นะ บางทีก็
แต่ตกตกใจได้ของมากก็ดีนะคุณตั้งตกใจได้ของ
<laughs> นะ อยากให้ตกใจได้ของนี่ดีแล้วคุณหมายนะ
<laughs>
นานๆได้ทีเออ
อ่า นานๆทีได้อ่าใช่ครับผมอืม
มันคอยจะตกใจตกใจขายหมูอะดิ
ตกใจก็ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วประกาศแล้วอะไรเงี้ยอ่ะเราเอาด้วยเลยอืม
อืม ครับ อืม
นั่นแหละ
มา สำหรับหุ้นไทยนะครับ
นะ
เค ที Monkey ก็มีข่าวสารทาง ไลน์ แอด นะครับ เพื่อนๆสแกนตัวนี้แล้วก็พิมพ์ว่าสมัครบริการนะครับ ก็จะมีข่าวสารทุกวันครับ
ครับ
อืม
ครับผม
โอเคงั้นพวกเราวันนี้ก็ระมัดระวังนะครับ
อืม
สำหรับ leverage ต่างๆ เพราะว่าสับผันผวนเหลือเกินนะครับ แล้วเราก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะผันผวน ความผันผวนจะจบตรงไหนตรงไหนนะครับ อืม เพราะสถานการณ์ตลาดโลกก็ทั้งดอกเบี้ย
ครับผมใช่
ทั้งสงครามอะไรก็ข่าวเยอะเหลือเกินนะครับ
อืม
อืม มีแต่คุณใหม่นี่แหละสบายเหลือเกินนะ
ก็มีระบบไว้เป็น
เออ
ก็พยายามอยู่นิ่งๆครับผมถ้าอยู่นิ่งๆก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
มีระบบอยู่นะคุณตั้งนะแค่นั้นแหละเราก็พอได้ครับผม
อ่าใช่ใช่ครับ ครับ
อืม
ไม่เจ็บตัวนะครับอืม
ครับ
โอเคงั้นพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ